สวัสดีครับกับผมนะครับทศกัณฐ์ธวัชชัยสายอ่องครับเด็กใต้ผิวเข้มหน้าหวานบ้านอยู่จังหวัดสงขลาครับปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับส่วนอาชีพที่ประกอบอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือเป็นคุณครูสอนภาษาไทยครับ ความมั่นใจก็คือจริงๆก็มาเต็มร้อยเลยครับเกินร้อยเลยก็ว่าได้เพราะว่าตัดสินใจมาแล้วที่จะมาเข้าร่วมในโครงการ The Real Next Gen ของ Amarin Next Gen ในครั้งนี้นะครับซึ่งสิ่งที่เลือกมาเป็นความถนัดเป็นพิเศษนะครับก็คือทางด้านของการเป็นผู้ประกาศข่าวครับส่วนรองลงมาก็เป็นทางด้านพิธีกรรวมทั้งนักแสดงก็เป็นสิ่งที่ชื่นชอบด้วยเช่นเดียวกันครับส่วนนอกจากนี้ความมั่นใจที่นอกเหนือจากนั้นก็คือการเป็นคนที่มีทักษะทางด้านการสื่อสารที่ดีทั้งวจนภาษาและอวจนภาษาจึงไม่รอช้าที่จะเอาสิ่งนี้เลยครับความสามารถของตัวเองมาตัดสินใจในการที่จะทำตามความฝันของตนเองอีกครั้งครับสามคำนะครับที่ผมบอกถึงตัวตนของผมนะครับก็คือเข้มคมหวานครับแน่นอนว่าเป็นเด็กใต้ต้องผิวเข้มหน้าหวานแล้วก็ตาคมใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญรอยยิ้มของผมครับยิ้มหวานขนาดนี้ครับผม Next Gen ในตัวของผมนะครับก็คือว่าผมไม่เคยที่จะหยุดพยายามในตัวของเองการไปสู่ Next Gen ก็คือการก้าวไปสู่ในก้าวต่อๆไปของตนเองเรื่อยๆซึ่งที่ผ่านมาผมก็เปิดโอกาสให้กับตนเองได้ลองทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอและทำมันเต็มที่ใช้ความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ที่ได้รับโอกาสในการพัฒนามานี่แหละครับคือนิยามคำว่า Next Gen ในตัวของผมครับครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากเชียร์และส่งกำลังใจให้กับกันเด็กใต้ผิวเข้มหน้าหวานคนนี้นะครับที่แฟนเพจ Facebook The Real Next Gen Amarin Next Gen และ สามสิบสี่ เอช ดี App ด้วยนะครับขอบคุณครับ